ตอนที่ แปดสิบ เสียงที่คุ้นเคย ในขณะนี้ก็มีเสียงออกอากาศด้วย พบตัวประกันได้สำเร็จแล้วและเกมก็จบลงแล้ว ดังนั้นหลังจากที่เสียงนั้นดังขึ้นจิตของฟางจ้านก็เริ่มปิดลงอย่างช้าๆเมื่อเขาลืมตาอีกครั้งเขาก็นอนอยู่ในกระท่อมแล้วและเมื่อเขาตื่นขึ้นมาประตูห้องโดยสารอื่นๆก็ค่อยๆเปิดออก หนานเฟิงเป็นคนแรกที่ออกมาและเขาก็ลูบมือค้างคาวพวกนั้นน่ารำคาญจริงๆต้นไม้ในป่าหมอกนั้นโดยพื้นฐานแล้วเปลือยเปล่าซึ่งทำให้เถาวัลย์ของฉันไม่สามารถใช้ประโยชน์จากพวกมันได้พวกมันอยู่กันเป็นกลุ่มกระโจนถ้าไม่ใช่เพราะการปรับปรุงพลังศักดิ์สิทธิ์ของฉันเมื่อเร็วๆนี้เมื่อเทียบกับปีที่แล้วฉันแทบจะทนไม่ไหว คุณอยู่ในป่าและพลังเวทมนต์ไม้ของคุณมีประโยชน์มากคุณจะพอใจไหมซากุระก็ค่อยๆคลานออกจากกระท่อมด้วยสีหน้าเจ็บปวดมากไฟของฉันอึดอัดที่สุดหมอกชิ้นนั้นหมอกหนามากและน้ำของฉันก็มีจำกัดมาก หยุนซีในกระท่อมอีกหลังก็ออกมาอย่างช้าๆหยุนซีซึ่งเป็นคนรักการนอนที่อารมณ์ดีมาโดยตลอดถอนหายใจทุกคนอย่าพูดถึงความสามารถก้าวร้าวของคุณนะโอเคฉันนี่แหละ ในฐานะแผนกความสามารถอันตรายของ เอส เอ ฟางจ้านก็รู้จักความสามารถของหยุนซีเมื่อสองวันก่อน ปรากฏว่าความสามารถของหยุนซีกำลังต่อกิ่งก้านจริงๆเขาเป็นบุตรชายคนที่สองของครอบครัวนักบวชที่รักษาแต่ความสามารถหลักของเขาไม่ใช่การรักษาแต่เป็นการต่อกิ่งเขาสามารถถ่ายทอดความเจ็บปวดของผู้ป่วยไปยังตัวเองเพื่อให้บรรลุผลการรักษาหลังจากที่คนรอบข้างได้รับบาดเจ็บความสามารถประเภทหนึ่งที่ฟังดูไร้รสชาติมาก แต่ในความเป็นจริงแล้วมันสุดโต่งมากมักจะมีบทบาทที่น่าประหลาดใจในช่วงเวลาของชีวิตและความตาย หนานเฟิงกระโดดออกมาแล้วพูดว่าเอาหน้าฉันอยากรู้ว่าคราวนี้ใครคืออันดับหนึ่ง ตารางคะแนนยังไม่ออกมาเลย อย่างไรก็ตามเมื่อทุกคนรอให้ป้ายเก็บคะแนนออกมาและมองไปที่ป้ายพวกเขาก็เห็นชื่อของบุคคลหนึ่งอยู่ด้านบน ฟางจ้าน ห้องตกอยู่ในความเงียบงัน หนานเฟิงหันกลับไปและมองฟางจ้านด้วยความไม่เชื่อน้องชายนี่เป็นเรื่องจริงเหรอ ฮะฟางจ้านยังดูรายการอันดับด้วยความสับสนเขาเองก็ไม่อยากจะเชื่อเลย มันอาจจะผิดพลาดก็ได้ อย่างไรก็ตามมีคนก้าวออกมาจากห้องดูด้านหลังและเสียงปรบมือก็ถูกส่งไปยังนักเรียนที่ยืนอยู่ในที่เกิดเหตุอย่างชัดเจนฟางจ้านคณบดียิ้มและพูดว่า รุ่นต่อไปแย่มากรุ่นต่อไปแย่มาก หนานเฟิงมองดูฟางจ้านด้วยความประหลาดใจและเดินเข้ามาและวางแขนของเขารอบคอแล้วพูดว่าเจ้าเด็กน้อยเจ้าซ่อนความแข็งแกร่งของเจ้าไว้เพราะเราเป็นห่วงเจ้าแต่เราได้ที่หนึ่งนะ ฟางจ้านก็สงสัยเช่นกันและมองกลับไปที่อาจารย์ใหญ่ ครูใหญ่ถอนหายใจและเข้ามาแล้วพูดว่าเราทุกคนดูเกมของคุณคุณทำให้เราประหลาดใจมากจริงๆนอกจากนี้คุณยังทำให้เราตระหนักถึงปัญหาหากคุณให้ความสนใจกับพลังเหนืออธรรมชาติมากเกินไป คุณจะเพิกเฉยต่อมันบางสิ่งไม่ได้ปราศจากพลังศักดิ์สิทธิ์หรือหากคุณไม่สามารถใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ได้คุณจะไม่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนคุณสอนเรามากมายจริงๆฟางจ้านยังคงปิดตาอยู่ แอตเตอร์ยิ้มและพูดว่าสรุปสั้นๆยินดีด้วยที่หนึ่งคุณสามารถอยู่ในคลาส เอส เอ ต่อไปได้แต่คุณต้องทำงานหนักต่อไปการสอบของเรามีเดือนละครั้งเริ่มตั้งแต่วันนี้คุณจะมีส่วนร่วมในเรื่องเหนือธรรมชาติด้วย หลักสูตรและการฝึกอบรมด้านพลังงาน ฟางจ้านไม่ค่อยรู้อะไรมากนักแต่การมาโรงเรียนก็เป็นการเรียนรู้ตามธรรมชาติไม่ว่าเขาจะเรียนรู้อะไรไม่ว่าจะเรียนรู้ได้หรือไม่อย่างน้อยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการสอนในชั้นเรียนก่อน แอตเตอร์อยากรู้ว่าคุณเช็ดอะไรให้ตัวเองตอนอยู่ในป่าค้างคาวและทำไมพวกมันถึงไม่ทำร้ายคุณ อ๋อนั่นมันยาสมุนไพรชนิดหนึ่งนะฟางจ้านอธิบายเบาๆมันมีผลในการล้างพิษซึ่งพบได้ในหญ้าใต้ต้นไม้และมีมากมาย ศาสตราจารย์คานก็ออกมาเช่นกันแล้วคุณป้องกันไม่ให้ค้างคาวโจมตีคุณได้อย่างไร ฟางจ้านลังเลค้างคาวค้างคาวอะไรมีค้างคาวด้วยหรือ ห้องตกอยู่ในความเงียบงัน ทำไมบางคนถึงโชคดีมากแต่ในขณะเดียวกันก็ชื่นชมเขาเล็กน้อย ฟางจ้านเกาหัวหลังจากรู้ตัวและยิ้มอย่างเขินอายแต่เนื่องจากการต่อสู้ครั้งนี้เขาล้างความรู้สึกที่ว่าเขาไร้ประโยชน์ในสายตาของทุกคนออกไปโดยตรงและได้รับโอกาสเข้าร่วมบทเรียนเวทมนต์กับทุกคนใช่มีคนส่งชุดเครื่องแต่งกายและกระเป๋านักเรียนไปเรียนมายากลในคืนนั้น เมื่อเขากลับมาที่หอพักฟางจ้านยังมีเวลาไปเรียนข้างนอกดังนั้นหลังจากทักทายทุกคน เขาก็ไปที่ชั้นเรียนกวดวิชานอกมหาวิทยาลัยทันทีโดยไม่หยุดทุกวันนี้เด็กๆในชั้นเรียนพูดคุยกับฟางจ้านฉันก็คุ้นเคยเช่นกันและฉันจะอวดฟางจ้านในเวลาว่าง คุณดูรถผมสิ เด็กชายตัวเตี้ยดูมีอายุเพียงสี่หรือห้าขวบเท่านั้นเขาถือรถคริสตัลและวางไว้ตรงหน้าฟางจ้านมันดูดีไหม ฟางจ้านพยักหน้ามันดูดี เด็กหญิงตัวเล็กๆในกระโปรงก็เข้ามาดูฉันสินี่เป็นคันธนูล่าสุดที่แม่ซื้อให้ฉัน ฟางจ้านก็เงยหน้าขึ้นมองเช่นกันเห็นธนูบนหัวของเธอและยิ้มมันสวยงามมาก เด็กหญิงตัวเล็กๆตะคอกเล็กน้อยซึ่งเรียกได้ว่าภูมิใจมาก เด็กคนอื่นๆก็ชอบมาหาเขาและโชว์เขาทุกเรื่องเพราะทุกคนในชั้นเรียนมาที่นี่เพื่อเรียนพิเศษสามารถตั้งถิ่นฐานในเมืองหลวงขององค์ราชาครอบครัวค่อนข้างร่ำรวย โดยปกติแล้วพวกเขาจะเปรียบเทียบกันเท่านั้นแต่ตั้งแต่ฟางจ้านมาถึงทุกอย่างก็แตกต่างออกไปฟางจ้านไม่เคยสวมชุดนักเรียนนอกบ้านเพราะเขารู้สึกเขินอายเมื่อไปเรียนซ่อมเสริมในโรงเรียนประถมศึกษาในชุดนักเรียนพวกเขาทั้งหมดเป็นเสื้อผ้าเก่าที่ยังอยู่ในเมืองทองจึงดูเหมือนเป็นเพียงผู้น่าสงสารที่ไม่ได้รับการศึกษา เด็กๆในชั้นเรียนชอบมาคุยกับฟางจ้านมีเพียงฟางจ้านเท่านั้นที่จะไม่เปรียบเทียบกับพวกเขาและจะยกย่องพวกเขาอย่างจริงใจ กริ๊งกริ๊ง เสียงสัญญาณโรงเรียนดังขึ้น ฟางจ้านเก็บข้าวของของเขาและกำลังจะออกจากโรงเรียนอย่างไรก็ตามทันทีที่เขาออกจากชั้นเรียนและก่อนที่เขาจะไปไกลเขาก็ได้ยินเสียงจากด้านหลัง ฟางจ้าน เสียงที่คุ้นเคยนี้ทำให้ผู้คนหยุดชะงักและเมื่อเขาหันศีรษะเขาก็เห็นชิงเหอ ฟางจ้านรู้สึกประหลาดใจจริงๆเขาวิ่งไปหาชิงเหอทีละก้าวแล้วถามว่าทำไมวันนี้คุณมาที่นี่ล่ะ ชิงเหอกล่าวว่าฉันว่างหนะเลยแค่มาพบคุณด้วยตนเอง อันที่จริงฟางจ้านไม่ได้ไปพระราชวังมานานแล้วเพราะมีเพื่อนร่วมชั้นบางคนช่วยเรื่องค่าเล่าเรียนมันยากที่จะบอกว่าใครจะทนไม่ไหวก่อน ฟางจ้านยิ้มผมยังคงคิดถึงเรื่องนี้อยู่เพราะเราไม่ได้เจอกันมาหลายวันแล้ว ชิงเหอพยักหน้าออกไปกันก่อนเถอะ เนื่องจากตัวตนของเจ้าชายมีความอ่อนไหวเขาจึงใช้ยาปลอมตัวเล็กน้อยนี่จะเป็นเด็กผู้ชายที่ดูธรรมดาที่จะยืนอยู่ตรงหน้าฟางจ้านแต่เสียงและพฤติกรรมที่คุ้นเคยนี้ทำให้ฟางจ้านปรับตัวเข้ากับมันได้อย่างรวดเร็วตอนนี้เขาไม่ได้ถามชิงเหอว่าทำไมเขาต้องปลอมตัวทำไมเขาถึงมีใบหน้าธรรมดาธรรมดาเช่นนี้บางครั้งเด็กคนนี้ก็ค่อนข้างไร้เดียงสาแต่บางครั้งก็มีความสนิทสนมและสบายใจมาก ฟางจ้านกล่าวว่าผมสัญญากับเพื่อนร่วมชั้นว่าจะช่วยพวกเขานำของที่พวกเขาต้องการไปให้ เดิมทีชิงเหอต้องการไปกับเขารอบๆไปที่ห้างสรรพสินค้า นอกจากการเดินเล่นในถนนสายนี้ของ Imperial Capital แล้วหากคุณต้องการไปช้อปปิ้งในช่วงเวลาที่เหลือจริตก็อยู่ในถนนของ Golden Town แต่ยังห่างไกลจากความหรูหราของ Imperial Capital เขาไม่เคยไปที่นี่ สิ่งที่เขาจินตนาการควรจะเป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือว่ามันเป็นมากกว่าห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่หลังจากมาถึงสถานที่แล้วก็ดูเหมือนเมืองที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีมากขึ้นช่องรับแสงเชิงกลล้อมรอบเมืองทรงกลมและถนนสายต่างๆมีความซับซ้อนอย่างประณีตนี่คือเมืองหลวงขององค์ราชาที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดของแลนสตาร์ และยังเป็นศูนย์กลางของการค้าระหว่างดวงดาวอีกด้วย หลังจากเข้ามาที่นี่ฟางจ้านก็ตื่นตระหนกและเวียนหัวว้าว มันน่าทึ่งมากครับ ชิงเหอเดินเคียงข้างเขาเมื่อฟางจ้านมองร้านค้าแห่งหนึ่งผ่านกระจกอย่างสงสัยเขาจะไม่พูดว่าคุณไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนหรือสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันของเราเขาเพียงแค่ติดตามฟางจ้านอย่างเงียบๆและเมื่อมีคนมาเขาก็ค่อยๆถอยออกไปและพูดอย่างช่วยไม่ได้มองไปที่ถนน ฟางจ้านตกตะลึงดวงตาของเขาเป็นประกายเนื่องจากความตื่นเต้นและความสุขเขาจะมองย้อนกลับไปพร้อมรอยยิ้มเขินอายเฮ้ผมเสียสติไปโดยไม่ได้ตั้งใจ ชิงเหอก้มศีรษะอย่างเย่อหยิ่งฉันไม่กลัวที่จะชนใครสักคน ฮะฟางจ้านจ้องมองที่เขาอาจจะเขินอายเล็กน้อยแต่เสียงของเขาก็ชัดฟางจ้านราวกับว่าเขาตระการตาเล็กน้อยเพราะคุณไม่ได้อยู่ที่นั่น แน่นอนว่าผมรู้ว่าการเร่ร่อนไปตามถนนอาจเป็นอันตรายได้แต่เพราะผมรู้ว่าคุณอยู่เคียงข้างผมผมจึงไม่กลัว เมื่อมีผู้คนเดินไปมาบนถนนก่อนหน้านี้ดวงตาของชิงเหอก็มืดลง ทันใดนั้นหัวใจของเขาเต้นไม่เสถียรเล็กน้อยนี่เป็นความรู้สึกที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อนแม้ว่าจู่ๆเขาก็อยากจะอยู่ข้างๆฟางจ้านแบบนี้เพื่อปกป้องเขาไปตลอดชีวิต ฟางจ้านชี้ไปที่ตู้กระจกที่อยู่ไม่ไกล นั่นดูเหมือนจะเป็นหนังสือการ์ตูนที่เพื่อนร่วมชั้นต้องการเมื่อผมจะเป็นพี่ใหญ่บ้างผมจะซื้อมันไป ชิงเหอยืนอยู่ที่นั่นมองดูร่างของฟางจ้านค่อยๆวิ่งไป ด้านหลังเขามีร้านขายขนมเล็กๆเจ้าของแผงขายของดึงชิงเหออย่างกระตือรือร้นและเริ่มล็อบบี้หนุ่มหล่อหนุ่มหล่อคุณอยากซื้อโคนของเรามาลองไหมทุกคนชอบมันตอนอายุเท่าๆคุณ ชิงเหอไม่ตอบสนอง เขารู้สึกไม่ถูกสุขลักษณะและไม่ปลอดภัยเหมือนในพระราชวัง ส่งผลให้มีพ่อค้าหาบเร่อีกคนเข้ามาคุยทำธุรกิจว่าหนุ่มหล่อหนุ่มหล่ออย่าฟังเธอมาซื้อของเราเถอะคนบ้านเรานี้เรียกว่าดีเป็นงานทำมือไม่ปรุงแต่งใดๆเลย คู่รักเขาชอบกินกันทุกคนซื้ออันหนึ่งแถมฟรีหนึ่งอันไม่ใช่อย่างที่เราบอกไปคุณกับคู่คือคู่กันที่ดีที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาซื้ออันหนึ่งดีที่สุด ชิงเหอยกเปลือกตาขึ้นและมองไปที่คนหาบเร่หัวใจของเขาสั่นไหวเมื่อเห็นพ่อค้าหาบเร่ฉันไม่รู้ว่าทำไมชายหนุ่มที่ดูธรรมดาและมีหอกสง่างามเช่นนี้เขาแค่มองและชายหนุ่มก็ก้าวเข้ามาหา คนหาบเร่ก็พูดตะกุกตะกักเล็กน้อยด้วยความตกใจนั่น ชิงเหอยืนนิ่งอยู่หน้าแผงลอยและเม้มริมฝีปาก เอามาสองอัน จบตอนที่แปดสิบ